เดี๋ยวเก้าของฉันคุมหลังเอง
กล่าวคำวาจาไม่สุภาพ
อยู่แบ็คพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ระวังตัวด้วยนะเพคะ
เฮ้ย
เสด็จพี่ เราเป็นพี่น้องกันที่รักกันมาก
ใครวะเนี่ย
ขึ้นไปยืนทำไมครับขึ้นไปยืนทำไม
เออ
กูไม่ถึง
พงยืนตรงนั้นดีแล้วจะได้เท่ากัน
ดีมากน้อง
เกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ
นี่ไง ไอคนที่เราอยากเจอไอสุริชันมันจะฆ่าพี่จัดการไปเลยน้อง
อ๋อ นี่ก็ใครที่แท้ไอ้ลูกติดท้องนี่เอง
เฮ้ย พูดอีกแล้ว
ไอ้ปากเสีย ไอ้
ชื่ออะไร
มังมังคยอคอง
ไม่ใช่
กระยอของ
เดี๋ยวเดี๋ยวชื่อชื่ออะไรนะ
กระยอของ
กระยาของ
โอ้โหไอชิบหายหัวครับก็มีมากูดองไอ้ที่มีขยอของเนี่ย
เอางี้เอางี้เอางี้
เรื่องเหี้ย
เดี๋ยวจะจำชื่อกูไม่ได้กูเปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้
ชื่อ
มังจัง
ฮะ
มังจัง
มันสั้นไปมั้ง
มึงเป็นใครเนี่ย
เจ้าพยายามมาดูถูกน้องข้า
หัวข้ามกูก็เวียนหัวแย่แล้ว
เสร็จพี่
เราสามคนต่างเป็นพี่น้องกัน
มีขยอของมาอีกแล้ว
อย่ามาขัดแย้ง กันด้วยเรื่องผู้หญิง วางดาบ และมาขอโทษเสด็จพี่จะไว้
กูรู้มาหมดแล้วมีคนเขาบอกกูแล้วว่ามึงอะไม่ใช่พี่น้องกูเพราะฉะนั้นอย่ามาเรียกตัวเองว่าพี่นี่พี่กูมีคนเดียวเว้ย
ใช่
มึงไม่ใช่พี่กูไป
ไป
เมื่อเราไม่ใช่พี่น้องกันเป็นความคิดของเจ้าสองคนมันก็จับดาบขึ้นมาหัก
เอาสิวะ
มองข้าเป็นศัตรู
ฝ่าบาททั้งสามองค์
ระวังตัวด้วยนะเพคะ
เป็นพี่น้อยเรามีเยอะกว่าเว้ย
ระวังตัวด้วยนะ
ถึงทั้งสามองค์ องค์ ฝ่าบาทเป็นพี่น้องต่างมารดาก็จริง ไม่สมควรจะมาฆ่ากันพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่ใครสมบัติของดีเหรอ เมื่อไรวันหาเนี่ย
ในเมื่อพระองค์หม่อมฉันเตือนแล้วพระองค์ไม่เชื่ออย่างนั้นก็เอาเถิด
โอ้โหมีพงศักดิ์มีพงศักดิ์คนสีเลย
ใครเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย โอ้โห ระวังนะน้อง ไอ้นี่มันพระเอกดังด้วย
กูเกลียดท่ารำมึงเหลือเกินไม่โอ้โหตัวอ่อนซะด้วยพวกคุณ นั่นน่ะนั่นน่ะแหมวน โอ้โหแม่ง แม่งสับก็ตาย
เก่งไม่จบ